วันนี้เอาใจ สาวกคนชอบรับประทานเงาะครับ นี่เป็นมีดคว้านเมล็ดเงาะนะครับ จริงๆแล้ว ต้นกำเนิดคือคว้านเมล็ดสละนะครับ แต่ เพื่อนๆถามหาก็ ลองทำแล้วมันก็ใช้คว้านได้ครับ เดี๋ยวลองมา ดูกันครับว่ามันจะ ยากง่าย ขนาดไหนครับ นี่ฮะผมก็ใช้มีดเนี่ย ปักลงไปแล้วก็หมุนเลยนะครับ ก็สอดใบมีดลงไปให้ยัน ถึง ก้นเลยนะครับ พอใกล้ๆเม็ดจะหลุดเนี่ยมันจะเนื้อมันจะหยุ่นๆนิดหน่อยครับ นี่ครับ ง่ายดายครับ เมล็ดที่ออกมา ก็เนื้อแทบจะไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็ เปลือกที่หุ้มเมล็ดเนี่ย เวลาเราไม่ได้ ทำการคว้านเมล็ดออกเนี่ยมันเวลาเรารับประทานเนี่ยมันจะมีเปลือกติดเมล็ดทำให้เรารำคาญครับ อันนี้ ตัดไปได้เลยครับ หายห่วงครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ง่ายมากครับ แช่ตู้เย็นกินฉ่ำๆเลยครับ สนใจ กดสั่งซื้อกันได้ครับ มีดคว้านเมล็ดครับ